หลังจากทาครีมสูนเขาแล้วนะครับ ครีมแห้งแล้ว ปล่อยออกมา แล่นอยู่นำทุ่งนะครับ น้องแดงน้อย ลูกสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่ง จ้าวพริกแดงนะครับ จุด ขาวๆนะครับอยู่ทั้งหัวคือเราทาครีมสูนเขานะครับ ทาครีมเอา ตอนนี้ก็ยังจะแสบอยู่ครับมีอาการแสบอยู่ วนเฟียเมีย วันที่ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บรรยากาศยามเช้า วันหยุด ทาครีมสูนเขา วันที่ยี่สิบแปดมกราครับ อายุเดือนหนึ่งครับ สิบมื้อพอดีครับ ก็จะแห้งจักหน่อยนะครับเพราะว่าเราทาช้า การ ล้มการบังคับก็สิยากจักหน่อยมันแรง ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้เกินยี่สิบมื้อนะครับ ประมาณสองอาทิตย์สิพอดี งัวน้อยเราก็จะคุมง่ายนะครับ อันนี้ แรงครับงัวเดือนกว่า ดิ้นแรง แต่ว่าปุ่มเขานี่จะเห็นชัดนะครับ ถ้าเราเฮ็ดตั้งแต่น้อยน้อยปุ่มเขาอาจจะบ่ชัดปานใด เดี๋ยวไว้สิ รายงาน พัฒนาการของ น้องแดงน้อยต่อไปนะครับ ตอนนี้แม่ก็เลียได้แล้วนะครับ เพราะว่าครีมมันแห้งแล้ว สังเกตจุดขาวๆอยู่หัวนะครับ ถึงสิเลียก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าครีมแห้งแล้ว ไว้จะรายงานพัฒนาการ น้องแดงน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ